เอาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ภาพที่ท่านเห็นเนี่ยก็คือ นะครับภาพสดๆร้อนๆนะครับเกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับข้างตลาดสดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ขึ้นอีกแล้ว นะครับโอ้โหครั้งนี้เกิดขึ้นนะครับช่วงนะครับ ตีหนึ่งนะครับถ้าเป็นวันที่ก็คือวันที่ 10 มิถุนายน 2567 นี่เองครับ เหตุการณ์เพลิงไหม้ครั้งนี้นะครับต้นเพลิงเกิดขึ้นอยู่ที่ร้านเจดาไก่สดนะครับซึ่งเป็นร้าน ที่เปิดขายนะครับอาหารสดๆนะครับอาคารเป็นอาคารไม้นะครับอาคารหลังนี้ก็ เป็นอาคารคนละคูหากันนะครับจากเกิดเหตุเพลิงไหม้คราวที่แล้วนะครับติดตามนะครับเหตุการณ์ไปด้วยกันครับท่านผู้ชม
ได้
อ๋อมันเริ่มเกิดกี่ทุ่มเกิดกี่
ประมาณตีหนึ่งค่ะ
ตีหนึ่งอ่ะไฟลุกเลยเหรอ
ไฟลุกค่ะตอนแรกนึกว่าไหม้ที่เดิม นึกว่าไหม้ร้านพอใจค่ะ
อันนี้มันเป็นที่แห่งใหม่นะ วันนั้นตรงนี้ไม่ได้ลามใช่ไหม ไอ้ช่วงนั้นนะตรงนี้ไม่ได้ถูกไหม้ใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้ตรงนั้นนะช่วงนั้นนะตรงนี้ไม่ได้ถูกไหม้ใช่ไหม
ยังค่ะไม่เริ่มไหม้ตรงนี้ค่ะ
คนละคูหานะ
ค่ะ ไหม้ตอนตีหนึ่งค่ะ
ตีหนึ่งครึ่งนะ
ไฟเป็นยังไง
เสียแป๊บนึง พอดี เดี๋ยว แป๊บนึง ตอน ตีหนึ่งตอนตีหนึ่งสิบ ตอนตี 1:13 นาที
เออมัน
สถานีตำรวจภูธรรัตนบุรีรับแจ้งทางโทรศัพท์เข้าไปครับสถานีตำรวจวิทยุไอโทรศัพท์เข้าไปแจ้งที่ดับเพลิงอบต.ไผ่ให้ออกสนับสนุนที่เกิดเหตุไฟไหม้เทศบาลรัตนบุรีข้างตลาดสดครับผมก็เลยนำกำลังและเจ้าหน้าที่ออกมาร่วมสนับสนุนในการดับเพลิงในที่เกิดเหตุครับ
จุด เป็นจุดไหม้ที่เดิมแล้วว่าจุดคนละแห่ง คนละคูหา
ใก ล้คนละคูหาใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุที่เดิมถัดลงมาแต่ว่าเป็นคนละคูหาเป็นคูหาใหม่ครับ
ตอนมาถึงแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนมาถึงก็กำลังไฟกำลัง คุขึ้นไฟกำลัง โหมอยู่นะครับพอดีเจ้าของพื้นที่คือเทศบาลเขาออกมาก่อนนะครับแล้วก็ของผมตามเข้ามาสมทบครับ ก็ทางการมาถึงก็ควบคุมระงับที่เพลิงให้อยู่ในวงจำกัดครับ ตอนผมมานี่ตอนมีเทศบาล2 คันแล้วก็อบต.ไผ่1 คันครับ
ตอนนี้ยังไม่ทราบสาเหตุใช่ไหมว่าเป็นยังไง
ยังไม่ทราบสาเหตุครับผมช่วงนี้ยังไม่ทราบสาเหตุว่าเกิดจากอะไรครับ
ใจเย็นยังเบลออยู่
ยัง
นะฮะเนี่ยผมเพิ่งทราบฮะ นะ ก็อยากรู้ว่ามันเกิดจากอะไรเราจะได้ป้องกันต่อไปไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีก เพราะว่าหนึ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็เนี่ยกำลังประกาศให้เปิด 45 วัน แล้วมาไหม้อีกเนี่ยผมก็ยังงงอยู่ว่ามันเกิดจากอะไร
ครบ 45 วันวันไหน
เนี่ยครบเมื่อวานวัน
ครบเมื่อวานนี้
ครับ
อันนี้คนละคูหาใช่ไหมที่ไหม้เนี่ย
อันนี้อันใหม่ฮะเนี่ยผมก็ยังไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง เนี่ยดูสาเหตุนะกำลังดูว่ามันเกิดจาก มันไม่น่าจะเกิดขึ้นอีกฮะเพราะทุกคนต้องระวังตัวอยู่แล้วอ่ะ ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นในไอ้จุดที่เรื่องกัน ต้องดูสาเหตุฮะ มันจะได้ป้องกันได้ ไม่งั้นเดี๋ยวเกิดซ้ำซากเงี้ย
เออย่างตัวนี้คิดว่า มีคนอยู่ไหม
ไม่มีคนอยู่ เลยครับ ไฟลัดวงจรเขา ดูจาก ไฟคนไฟมันน้อยแล้ว การใช้ไฟมันเยอะ
อืม
บอมันเงียบแน่ล่ะมันควันขึ้นอยู่มันต้องขึ้นไม่ธรรมดาล่ะแต่มันขึ้นน้อยๆมาลัดไตขึ้นไปทั้งบันไดเลยน่ะขึ้นไปเบิ่งเองเลยน่ะเดี๋ยวสิทายคลิปให้นี่
นี่รถจอดทั้งหมด
มันมีรถน้ำมาสี่คัน
ไอ้นายกก็ได้ไตขึ้นทั้งบันไดนั่นขึ้นไปเบิ่ง
เสียงดังไหมตอนไหม้ตอนแรก
ไม่มาไม่ทันครับ
ต้องขอทำ รถมาแล้ว ตามเอาพิกัดตามมา เดี๋ยวนี้
พูดเห็น
อะไรนะเจ้าหน้าที่
ตู้อาหารสดนะครับเด็กช่วย อาหารสดเนื้อหมูไข่พวกนี้ครับ
ผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยแกออกไปได้ตั้งแต่มันถึงแรก
อ๋อตั้งแต่ตอนเกิดเหตุตอนแรกๆเป็นผู้ป่วยติดเตียง สูงอายุอะ แรกกันเป็นยังไง
โอ้โหค่ะ บ่มีคนอยู่ มันเมิดพอดี
อืม
กำลังเห็ดศพ
ไม่พออีกรอบสอง
ใช่มานี่เงินเร่งเด้เขารอสมตู่อยู่สมเซ็ตมือว่านกำลังว่าสิมาเคลียร์ มาเจออีกต้องย้ายมาอีก
ครบ 45 มือพอดี
โอ้ยเขากำลังไล่ลือเขากำลังเสียนี่ค่ะ
อืม
เขาลือแล้วเขาก็ทำตามหน้าที่เขา
อืม
กำลัง เขาให้โอกาส
กำลังลงของในจังหมื่น
โอ้ยอันนี้ก็ของเก่าดีค่ะ
โอ้ของเก่า
ของเก่าก็ลือมันพอเขาขายของชำไง
อืม
เอาขายของชำเขาต้องระบายของออกเรื่อยๆค่ะ
อันนี้เป็นร้านขายอย่างอยู่ที่เกิด
ร้านขายพวกลูกชิ้น
ลูกชิ้น
ขายลูกชิ้นส่วนไก่
อ๋อลูกชิ้น อ๋อป่วยติดเตียงมีพี่น้องซอยเอาออกมาล่ะ
โอ้ยแต่อสมเขาอันนี้เอาเบิ่งดีแต่เราบ่ยอมออกไป
เป็นยังไงแน่ไอเตรียมของขายมาพอเหตุการณ์พอดีบ่
บ่ฮู้ค่ะเพิ่งฮู้เนี่ย
อืมบ่ฮู้
จ้า เพิ่งฮู้ข่าว ก็เลยย่านถังแก๊สก็เลยออกมาเบิ่ง
ไอ้หมออันนี้ว่าคนบ้านเบิ่ง
คุณ
แต่พูดนมโยพ่ออย่างพูดนม ผมจะให้มาส่งดูว่าหนึ่งทำดูว่าหนึ่งเกิดจากอะไรนะ
อืม อืม
ผิดผีผิดสาง
ทีนี้ผมก็จอดรถอยู่นี่ผมเอารถนี่
อืม
ผมแนมไปผมเห็น คนขึ้นเราลูกน้องก็สร้างบอกว่าไอ้ลูกน้องอันนี้บอกว่าอุ้ยไฟใหม่ไฟใหม่วะนะ
อืม
ก็เลยผมก็เลยแล่นลงไป
อืม
แต่พอตอนแล่นลงไปเรา ไฟมันแดงอยู่ข้างใน
อืม
วันนี้ กับมีอาสาน้องสองคนขี่รถมาเบิ่งแล้วล่ะไม่เห็นแล้วผมก็เลยลองเปิดประตูเหล็กเขาเจ้าว่าเปิดได้ว่าเปิดได้ก็เลยเปิดประตู
อืม
เลยเอาน้ำไปฉีด ก็เลยเอาน้ำเข้าไปฉีดตรงที่มันเกิด
อืม
ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเกิดจากอย่างแต่ว่าก็เลย
ตอนนั้นรถดับเพลิงมายัง
ตอนนั้นรถดับเพลิงจอดอยู่นี่แล้วเริ่มฉีดแล้วตอนฉีดน้ำมัน
อืม อืม อืม
ผมจะเปิดประตูเข้าไป
อืม
เปิดประตูเข้าไปฉีดตรงที่มันเกิดตรงนี้มันใหม่ ก็เราพอไปก็มีรถมา
ส่วนสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้นะครับ ก็ยัง พิสูจน์ไม่ได้นะครับ ยังสรุปไม่ได้มาจากสาเหตุอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะติดตามเรื่องนี้ไปด้วยกันนะครับ ว่าสาเหตุจริงๆ แล้วไฟไหม้ซ้ำซากมันเกิดจากอะไรเกิดจากอาถรรพ์ผิดพระภูมิเจ้าที่นะครับ หรือว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ เดี๋ยวเราจะนำเรื่องราวตัวนี้มานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันต่อไปครับ